วันหนึ่งเหมือนแบบร่วมงานเสร็จแล้ว <laughs> รู้สึกดีใจมากๆครับรู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาเป็น special guest ครับวันนี้ก็มาร้องเพลงเนาะเรามาร้องเพลงแล้วก็มีเดินแฟชั่นโชว์ด้วย แล้วก็ยินดีกับพี่เบลล่าด้วย แล้วก็ดีที่เป็น friend with บาจาด้วยครับผมแล้วก็รู้สึกว่าบาจาอยู่คู่กับคนไทยมาโอ้โหนานมากจริงๆ สมัยย้อนไปพ่อแม่ผมยังใส่อยู่เลยฮะที่บ้าน
อืมใช่ครับเหมือนกัน
แล้วนิวล่ะลูก
เหมือนเหมือนกันเลยครับ วันนี้ก็ไม่ไม่ไม่ได้แค่มาอุ๊ย
<laughs>
กลัวอะไรมาอีกรอบ
เอออ่ะเริ่มค่ะ
วันนี้ไม่ไม่ได้แค่มาร่วมงานครับ มีได้มาโชว์ด้วยก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับ
เออ
ใช่ที่สำคัญวันนี้เราใส่บาชาด้วยครับผม
อ๋
ใช
เออเป็นยังไงบ้างเป็น
อ่
เราใส่มาด้วยครับ
ไงบ้างมันใส่แล้วสบายยังไงอะไรยังไง
ส่วนอืม
ก็ หืม
หนูก็ได้
รองเท้าจะเป็นเอ่อ sneaker นะครับ เป็นดีไซน์แบบ casual ก็และแล้วในพื้นรองเท้าเนี่ยเขาจะมีเทคโนโลยีที่ฆ่าเชื้อแบคทีเรียด้วยครับ ใช่ก็ใส่สบายมากๆเลยด้วย
ใช่ ใช่ที่สำคัญรองเท้าทุกคนคือเราใส่เราต้องใส่สบายด้วยครับผมแล้วก็รูปแบบทันสมัยมากขึ้น เรารู้สึกว่ามันใส่แล้ว match กับทุกลุคครับ
จริงๆตอนเรียนเราได้มีใส่ยี่ห้อนี้มา
ใส่รองเท้าแตะเลยพี่บาชา
โอ้โฮ
โอ้
โอ้โฮใช่
รองเท้าแตะเลย
จริงเหรอ
ครับใช่
ตอนเรียนนี่คือแบบว่าใส่ชุดมหาลัยแล้วก็เป็นรองเท้าแตะ
อ่
ใช่
แสดงว่าแสดงว่าทุกคนจะต้องได้สัมผัสรองเท้า
า ทัน ทันความรุ่งเรืองของบาจาที่
<laughs> ได้สัมผัสครับ
เออ
ที่อยู่มาถึงปัจจุบันนี้
ทันครับ
จริงทันครับผม
คือไงใส่เตะบอลหรือว่าไง
ใส่เตะบอลใส่ไปเรียน
ใส่
เออ
ผมมาใส่ไปเรียน เพราะว่า
เออ
อ่า
มีกลุ่มเพื่อนแบบชอบใส่รองเท้าแตะไปบางครั้ง แต่อย่าอย่าเลียนแบบนะฮะคือต้องเราต้องให้เกียรติสถานที่ด้วย แต่ไม่ได้ใส่ทุกครั้งขนาดนั้นครับผม
อ่า
เออ อ่ะ ฝากแล้วกันค่ะใครที่สนใจสามารถหาอะไรได้ว่าไป
ครับผมก็ ฝากด้วยนะครับผมบาจานี่ฝากฝากลีด้วยฝากพี่เบลล่าด้วยนะครับในวันนี้นะครับ
อืม ก็
อ่ะทำเรื่องทำเรื่องแฟนมีของเราใช่ไหมวันเกิด
ครับ
เห็นว่าบัตรขายหมดภายในไม่กี่ไม่ถึงหนึ่งนาที
อ่า
ไม่ไม่กี่นาที
ไม่ถึงห้านาทีเลย
ครับ รู้สึกรู้สึก ยังยังรู้สึกว่าเป็นความฝันอยู่เลยฮะ
อืม
พอรู้สึกว่ามันน่าจะแบบสมมติถ้าหมดจริงๆไม่น่าจะเร็วขนาดนั้นอะไรเงี้ยตอนแรกเราคิดว่ามันไม่หมดซะด้วยซ้ำซึ่งมันหมดแล้วรู้สึกขอบคุณทุกคนมากๆเลยฮะก็รู้สึกกดดันมากกว่าเดิมแต่ตอนนี้รู้สึกแบบสบายขึ้นแล้ว
เออ คือมันหมดแล้ว
จริงๆตกตกใจไหมภายในเสี้ยววินาทีหายหมดเกลี้ยง
ตกใจไม่ตกใจพี่ตกใจ เพราะว่าเราเรารู้สึกว่า เราไม่ได้เป็นศิลปินหรือดาราที่แบบว่ามีมากประสบการณ์ขนาดนั้นนะเรารู้สึกว่าโชว์นี้มันเป็นโชว์ที่พิเศษสำหรับเรามากเป็นโชว์ครั้งแรกในชีวิตแล้วเรารู้สึก
อืม
มันมีอะไรที่มันเกินตัวสำหรับเราไปเยอะมาก แต่เราแค่แบบไม่อยากกดดันตัวเองแล้วก็ทำโชว์หรือ enjoy ในแบบซีมีโชว์ที่เราอยากโชว์ให้ทุกคนได้มีความสุขไปกับเรา
แสดงว่าโชว์รอบนี้มีอะไรหวือหวาเต็มไปหมดเลยใช่ไหม
มีโอ้โหเยอะมาก
ที่พูดว่าคือ
โชว์บุญหวาคืออะไร
อธิบายด้วย
ความยากง่ายของความแบบว่าเออ
เออ
ใช่โอ้
ที่เราตั้งใจทำออกมา
เยอะมากพี่เยอะเยอะแบบ เยอะจนทุกคนถ้าทุกคนมาดูหรือว่า ใครยังไม่มีบัตรฮะสามารถซื้อแบบสตรีมมิ่งรับรองว่า
อ๋อ
ได้เห็นอะไรแบบหลายรูปแบบแน่ๆ
ได้เห็นอะไรแบบนี้
จริงๆพี่
หลายรูปแบบแน่ๆใช่
จริงๆพี่ซีกดดันมาด้วยความที่บัตรมันหมดเร็วแล้วคนก็รู้สึกว่า
ตอนตอนวันแรก ๆ กดดันมากเลยครับผมตอนนี้ก็รู้สึกว่าผ่อนคลายหนูก็ยังถามอยู่ว่าถามไม่นานเองว่าเฮียยังเครียดกับคอนเสิร์ตอยู่ไหมเออ
ใช่ครับ
ก็นิดนึง
เออ
ก็นิดนึงสบายขึ้นมาแล้ว
เพราะว่าอย่างหนูนี่ก็ตื่นมาแต่เช้าแต่กดไม่ทัน
ในฐานะ ใช่
ใช่ครับแบบเตรียมกดมากๆเลยแต่วันนั้นแบบกดเข้าไป
หนูไม่ต้องใช้บัตรเข้าไปเข้างาน
ว้า
ก็อยากมี moment แบบได้กดบัตร
ย
เออแต่แต่มันตื่นเต้นนะครับมี
บ้างแบบกด
moment กดบัตรแล้วเพิ่งแบบมาดูแฮชแท็กอะไรเงี้ยคนไปกดบัตรหรือว่าเพื่อนที่ทำงานที่ไปรษณีย์บอกว่ามีคนมารอมากดบัตรมึงเหรออะไรเงี้ยรู้สึกดีใจมากๆที่แบบ
เออ อืม
เออมาให้ความสนใจเยอะ
แล้วอย่างนุนิวล่ะ
ครับ
สรุปว่าเราไม่ต้องใช้บัตรเราสามารถใช้ตัวเข้าได้
อ๋อก็ยัง
โอ้โห
หมายถึงใช้ตัวเข้าไปร่วมงาน
<laughs> อ๋อ
พูดผิดพี่ถาม
เออ
ตัวคนแรกนี้เหรอ
ใช่ครับเราต้องเอาตัวเข้าไปในงาน
เออ
<laughs> ก็ถึงไม่มีบัตรก็ได้เข้าอยู่แล้วครับ
เออ
อืม
แต่ว่าแต่ก็อยากกดให้ทันบ้างอะแต่ก็
อ๋ออยากกด
มันเหมือนอันนี้มันเหมือนขิงอยู่นะ
เออ
ถึงไม่มีบัตรก็เข้าอยู่แล้ว
เอามีขิงเหรอ
แต่แต่หนูหนูอยากกดให้
<laughs> อยากกดให้ได้ครับแต่ว่าไม่ได้อะเพราะว่า
เออ
ไม่ถึงห้านาทีก็หมดแล้วผม
ทำไมกดแล้วจะเอามาอวดเฮียหรือยังไง
ใช่จะมาอวดด้วยครับจะเอามาอวดทุกคนด้วยว่าผมกดได้
โอ
แสดง้ว่าพูดพูดขนาดนี้เราก็คือเกสหนึ่งคนบนเวที
ใช่ครับผมตอบเลย
อุ้ย อ้าวอ้าวบอกเลยเหรอเฮียบอกเลยเหรอ
อ้าว
ไม่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วครับผมรู้กันอยู่แล้วแหละว่า
อ๋อ
ไม่ใช่เป็น guest ผมหรอกผมว่าไม่ได้เป็น guest ขนาดนั้นเรารู้สึกว่า
อืมอืม
เราแบบว่าเดินทางมาด้วยกันก็อยากให้มีโชว์ร่วมกันหรือว่าอะไรที่แบบ special ด้วยกันครับผมใช่
แต่ในฐานะที่นิวนุนิว
เกส
เขาจัดไปแล้ว support เฮียยังไงบ้างให้กำลังใจเฮียยังไงบ้าง
อ๋อ
เฮียเครียดเนี่ย
ก็ผมมาเข้าใจเลยครับว่าว่าจะจัดคอนเสิร์ตครั้งหนึ่งอ่ะมันความเครียดเป็นยังไงเพราะว่าผมก็ผ่านตรงนั้นมาแล้วซึ่ง
อืม
ตรงเนี้ยถึงถึงเครียดเฮียจะเครียดยังไงผมก็ <laughs> ก็เข้าใจความรู้สึกเฮียเลยแล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้เฮียตลอดเลยครับแล้วก็เดี๋ยวก็วันที่สิบแล้วใกล้แล้วอีกแค่แบบประมาณสิบสิบวันนิดๆเอง
เนี่ยเนี่ยมาอีกแล้วเริ่มกดดันแล้ว
ไม่ไม่ต้องกดดันเลย
โอเคโอเค
จริงๆโชว์คู่กันต้องดีไซน์กันยังไงหรือว่าปล่อยให้นุนิวดีไซน์โชว์คู่เลยหรือว่าไง
จริงๆเราก็มีเรามีเสนอเพลงส่วนตัวโชว์นี้ถ้าที่ตั้งว่าเป็นธีมซีมีโชว์คือแบบ เราอยากโชว์แบบสไตล์ของตัวเองครับก็คุยกับพี่ออฟว่ามีโชว์อะไรบ้างเพลงอะไรบ้างหรือว่าเพลงที่เสนอกันว่า ทำกันอย่างเงี้ยมีเป็นแบบไหนหรือว่าอยากทำไหมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วในมุมของพี่ซีอ่ะจะต้องเข้าฟิตเนสไหมที่เหลือเพราะเราโพสต์ว่าเราอยากเข้าฟิตเนส
ผมไปเข้าอยู่วันหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้เข้าอยู่เลยครับเพราะว่า ไม่มีเวลาก็เลยทำใจว่าโอเค
ทำใจ
โอเคเราคุมอาหารเท่าที่ทำได้อะไรเงี้ยเอออยากเข้ามาก
คือที่โพสต์คือไงซิกซิกผมซิกแพคหายเลยไงคะที่โพสต์
อุ้ยพี่คาดหวังนะ
ๆยังมีครับเหลือเหลือวันแพ็คครับ
มีอยู่
นุนุนิว
ก็มีอยู่
ครับ
นุนิว confirm แล้ว
เขาบอกมีอยู่
เออ
ยังมีอยู่ยังหุ่นถึงเฮียไม่ได้เข้าฟิตเนสเฮียก็ยัง firm อยู่
นุนิวเช็คของแล้วใช่ไหมลูก
เออมี ดูนิว
หนู
ดูนิวคะเฮียมีกี่แพ็คคะ
มี
ตอนนี้เหลือหนึ่งสิบแปด
สิบแปดแพ็คครับ
โอ้เออเออ
อ่า
น่ากลัวอยู่นะแบบนั้น
เออ
เออ
ไอ้จริงเครียดแบบเรื่องซิกแพคหายเครียดไหม
พอมานั่งคิดจริงก็แอบเครียดครับแต่ก็เข้าใจว่าช่วงนี้มีมีงานหรือว่าทำคอนเสิร์ตหรือการซ้อมเงี้ยเราก็ต้องแลกแลกสิ่งที่แบบว่าเออต้องพักผ่อนด้วยเพราะว่าถ้าเราไปเล่นเราก็ไม่ได้มีแรงไม่ไหวขนาดนั้นเหมือนกันลอง
เออ
อยากจะ
ลองแบบว่าไว้ balance ดู
อยากจะให้พี่ซีขายของว่าถ้าในโชว์เราจะมีอะไรบ้าง ใน fan meet วันเกิดเราเนี่ยเอาเอาน้ำจิ้ม
เดี๋ยวก็ spoil อีกอะหมายถึงอะ
เอาน้ำจิ้มมาแบบว่ามันจะต้องมีแบบไหนบ้าง
น้ำจิ้มมีครบรสครับผมแล้วก็ มีหนูแน่นอนแล้ว
อ่า
แล้วก็มี special guest และมีโชว์สุดพิเศษมากมายที่ผมไม่เคยทำในชีวิตมาก่อน ไม่ใช่แค่หนึ่งสองมีเป็นสามเป็นสี่
อย่างของเขามีติดปีกของเราจะมีอะไรบ้างของของนิวเขาติดปีกไปแล้ว
นุนิวมีติดปีก
วันนี้ติดปีกแล้ว
ของเฮีย
ใช่
ของเฮีย
เฮียก็มี feel คล้ายๆกันครับ
อ๋อ
เออ
เออ
ดำดินครับ
มุดมุด
มุดดิน
ไม่หมดไม่หมดไม่หมด
<laughs> ไม่มี
ใช่ ละครใน fan meet เหรอฮะ อับอับไม่มีครับผมบอกเลยแล้วกัน
เอาไปทุกคนจะได้ไม่ต้องคาดหวัง
<laughs> ไม่มีไม่มีเพราะว่าส่วนใหญ่น่าจะเป็นโชว์หลักๆครับผมมีหลายอย่าง โชว์คอนเสิร์ตไม่ได้เป็นโชว์จ๋าขนาดนั้น
อืม
ใช่
ในส่วนของของขวัญวันนี้เจอนุนิวแล้ว พี่ซีอยากได้อะไรอันนี้พี่ตั้งใจมาถามเลยเพราะว่าพี่พี่ซีบอกว่าอยากให้นุนิวซื้อแต่เขาพูดสามรอบแล้วเราจะซื้อให้เขาจริงๆไหม
ครับ
อันนั้นบอกแล้วว่าพูดเล่นนะครับพูดเล่นนะพูดเล่น
อ๋อ
อ่ะแล้วเขาอยากได้อะไรนุนิว
โอ้ย
แต่หนู spoil มาแล้วว่ามีหลายสีแปลว่ามีหลายชิ้น
โอ้ย
มี <laughs> มีหลายสีครับแต่ไม่บอกว่ามีกี่ชิ้น
มีหลายสี ไม่ใช่ดินสอสีแน่นอน
สีไม้เจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดสี
ดีไหม
เจ็ดสิบแปดสี
มีหลายสี ที่อยากได้อะไรผมรู้ครับแต่ว่าผม
ถ้าหนูซื้อสิ่งนั้นมาเฮียโกรธ
เอ้าทำไมอ่ะ
เอาซื้อมาเหรอ
ยังไม่ได้ซื้อไม่บอกครับว่าซื้อหรือ
เออ
อารมณ์เหมือนคาดหวังเลยเนาะแต่ไม่ได้คาดหวังนะ
เปล่า
เออเพราะว่าพี่ซีบอกว่า
<laughs> อะไรก็ได้อะไรก็ได้
อยากให้ซื้อแต่เขากลัวว่านุนิวจะมาเซอร์ไพรส์เขา
เออ
เราอยากซ้อนเซอร์ไพรส์เขาไหม
อ๋อต้องโอ้ย
ซ้อนซ้อน็
ก ไม่บอกครับ
ดิ้นแล้วทำตัวไม่ถูกแล้วเอายังไงดี
แบบว่าโอ้ย
อันเนี้ยมันมีพิรุธเขาเรียกว่ามีพิรุธ
บอกเดี๋ยว เดี๋ยวเฮียจะรู้ว่ามีรุ่นหรอครับ
มีพิรุธ
เออ
อืมครับ
บอกได้ไหมว่ามันเป็นอะไรนิดนิดหน่อยหน่อย
โอเคพี่ถามอีกครับถามอีกเลยฮะอยากรู้เหมือนกันฮะ
เออ มันคืออะไรที่พี่ซีบอกว่าอยากได้แต่ว่าไม่อยากให้นุนิวซื้อ
มัน <laughs> เออเอ่อ
มันออกสื่อได้ใช่ไหม
ก็ออกออกได้ครับมันคือเครื่องประดับครับ
โอเค อ๋อ
อ๋อ
เป็นเครื่องประดับชิ้นหนึ่งครับ
เออ
ซึ่งผมก็ไม่บอกว่าผมซื้อหรือเปล่าครับ
เออ
แต่ว่าตอนนี้ซื้อมาแล้วครับ
เอ้า
อ๋อ
ซื้อมาอย่างซื้อมาอย่างหนึ่งครับใช
เออเออ
เออ่แล้วคิดว่าเลือกสีถูกใจเขาไหม
คิดว่าถูกใจครับ
อุ้ย
พี่ซีคิดไหมว่าเป็นสิ่งที่เรา
บอกเลยว่าใครจะซื้ออะไรให้เฮียเฮียถูกใจยากมาก
เออ
ถูกใจอยู่แล้วครับอันเนี้ยแน่นอน
โอเคครับ
แสดงว่าซื้อมาแล้ว
เอ๊ะ
หนูซื้อมาแล้ว
ยังไม่ได้ซื้อครับ
เอ้า
อ้าวนุนิวยังไงเนี่ยลูก
ลูกเอายังไงลูก
<laughs> โป๊ะไหมครับ <laughs> ซื้อมาแล้วซื้อมาแล้วเรียบร้อย
อ๋อ
เออ อ่ะช่องวันนี้
ได้ข่าวว่าสองคนนี้มีเตรียมจะมีโปรเจกต์อะไรพิเศษพิเศษใช่ไหมลูก
อ๋อ ใช่ครับ
พูดช่องไปเลยไหม
ไม่พูดไม่พูด
แต่ยังพูดไม่ได้ครับ <laughs> ยังพูดไม่ได้เลย
เออ
อ่ะมันเป็นโปรเจกต์อะไร
อ๋อ
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
จริงๆก็มีอีก โอ้ย
<laughs> ไม่ก็ยังมีอีกหลายอย่าง
ก็ยังมีหลาย
ใช
ไม่ว่าจะเป็
่
อย่าง
นพวก
มีอีกหลายอย่างครับ
พวกซีรีส์ซีรีส์ของหนูซีรีส์ของเฮียเนาะแล้วก็คอนเสิร์ตหรือว่างาน
เออ
fan meet ต่างประเทศครับผมแล้วก็ดูมันดิก็เพิ่งโพสต์นะครับเปิดหานักแสดงหน้าใหม่ก็ใครก็สามารถมาสมัครได้มา cast ได้นะครับผมก็ภายในปีหน้าก็จะมีโปรเจกต์อื่นด้วยแล้วก็รอดูกันว่าเราสองคนจะมีโปรเจกต์อะไรให้ทุกคนได้รับชมบ้าง
ใช่
จะว้าวเนาะ
ว้าวแน่นอนครับ ยังไงก็ว้าวครับ
ใช่แต่นี่เฮียภาคพิเศษต้องรอติดตามครับเดือนหน้าก็จะเริ่มถ่ายทำแล้ว
นี่
ก็คือสามตอนพิเศษใช่ไหมไอ้สามตอนป่ะ
อาจจะมากกว่านั้นมั้งนะไม่รู้
โอ้
อาจจะมากกว่านั้นครับ
สิบแปดตอน
โอ้โห
สิบแปดอีกแล้ว
ทั้งปีเลยลูก
เออ
โอเค
แสดงว่าจริงๆแล้วคือจะได้เห็นหน้าเราไปตลอดเลยยันปีหน้า
ใช่ครับ ถ้าทุกคนยังอยากเห็นเราก็จะอยู่ให้เห็นแบบนี้ครับ
ดีมาก
ใช่
โอเคค่ะ
โอเค เด็กๆ
อินเตอร์อินเตอร์
<chuckles>